ครับเรียนเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับผมนายกัณวีร์ สืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้ครับท่านประธานครับการอภิปรายครั้งนี้ของผมไม่ใช่ในฐานะของแปดพรรคร่วมนะครับแต่เป็นการอภิปรายครั้งนี้ในนามของประชาชนที่ความไว้วางใจผมเข้ามาเป็นผู้แทนพวกเขาในรัฐสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับการอภิปรายครั้งนี้ครับท่านท่านประธานครับเรา ต้องต้องขอเรียนนี้ครับว่าวันนี้เรายืนอยู่บนรอยต่อทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญยิ่งนะครับต่อการจะร่วมกันแสวงหาทางออกของปัญหาการเมืองที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนานซึ่งได้ทำลายโอกาสต่างๆของประเทศชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเศรษฐกิจการทำลายโอกาสในการที่จะมีชีวิตที่ดีของผู้คนมานับสิบ สิบปีนะครับขอเรียนอย่างนี้ครับท่านครับสาเหตุของปัญหาการเมืองนี้ไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งและในขณะเดียวกันการจะแก้ไขปัญหาก็ไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งเช่นกันนะครับเราจึงจำเป็นครับต้องมองที่ใจกลางของปัญหาและทางออกของปัญหาการเมืองไทย ซึ่งก็คือเรื่องความชอบธรรมทางอำนาจ ที่ยึดโยงอยู่กับประชาชนทั้งชาติและการที่จะ ที่เราจะกุมหัวใจนี้ได้มันจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องหวนกลับมาสู่จุดอ้างอิงแรกในทางการเมืองไทยซึ่งก็คือประชาชนและดังนั้นครับ ขอย้ำครับท่านประธานครับมติมหาชนต้องเป็นที่มาที่เดียวของการเข้าสู่อำนาจรัฐ หลักการข้อนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญลำดับแรกสุดนะครับที่จะต้องสถาปนาขึ้นมาให้ได้ก่อนหลักการอื่นๆมิฉะนั้นเราจะไม่อาจปลดล็อกประตูที่ปิดตายของการเมืองไทยไปได้เลย ท่านประธานครับวันนี้ประเทศไทยต้องเดินหน้าแล้วครับประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลง เพื่อเดินไปข้างหน้าและเกินการเดินหน้าครั้งนี้ครับจำเป็นต้องให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของโลกเรา พรรคเป็นธรรมได้ทำงานกับหลายพื้นที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับวาระประเด็นจำนวนมากรอไม่ได้แล้วครับท่านประธานทั้งการสร้างสันติภาพที่กินได้และยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราการรับประกันสิทธิสถานะของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆรวมทั้งการพัฒนาจังหวัดชายแดนและจังหวัดชายฝั่งทะเลและเกาะแก่งต่างๆอีกมากมายซึ่งล้วนมีต้นทุนทางตามตามพื้นที่ของตนเองนะครับ เรียนสมาชิกทุกท่านครับผ่านท่านประธานรัฐสภาประเทศไทยในประชาคมโลกยังไม่ถูกมองว่าสามารถตอบสนองต่อปัญหาที่ประชาคมโลกให้ความสำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวอย่างเช่นการการปัญหาการบริหารจัดการเรื่องการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติ อาทิเรื่องการจัดบริหารจัดการเรื่องผู้ลี้ภัยแรงงานข้ามชาติอีกต่างๆนานาไม่ได้ถูกจัดการอย่างมีมนุษยธรรมท่านประธานครับยังมีหลายๆเรื่องที่เรารอไม่ได้นะครับแต่ทั้งหมดนี้เราจำเป็นต้องเริ่มจากการปลดล็อกที่ศูนย์กลางของอำนาจนั้นนั่นคือรัฐสภาทรงเกียรติแห่งนี้เสียก่อน โดยการร่วมกันยืนยันในหลักการที่เคารพเสียงของประชาชนตามกติกาและครรลองของประชาธิปไตยตามมาตรฐานสากลสำหรับพรรคเป็นธรรมเราเองสิ่งนี้คือองค์ประกอบพื้นฐานสำคัญของความเป็นธรรมความล่าช้าความลังเลต่อการยืนยันกติกาตรงนี้คือความไม่เป็นธรรม ตัวเหตุผลเหล่านี้ครับ ผมจึงขอสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี และเป็นผู้มีคุณสมบัติในการนำพาประเทศไทยก้าวข้ามปัญหาทางการเมืองที่มีปัญหาอย่างอย่างนาน และพาประเทศชาติไปสู่สังคมโลกได้อย่างสง่าผ่าเผยครับ ขอบคุณครับ